ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าปัญหาเหมือนเมฆดำที่ล้อมตัว วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Positive Thinking แนวคิดที่จะช่วยทำให้คุณผ่านอุปสรรคทั้งหลายได้อย่างราบรื่นมากขึ้นกันครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ Career Talk ทิปส์การทำงานที่เจ๋งๆ หรือเทรนด์เรื่องงานที่กำลังมา Career Talk Podcast จะมาคุยทุกเรื่องที่เกี่ยวกับงานให้คุณฟัง เมื่ออุปสรรคทั้งหลายต่างถาโถมเข้ามาหาเราในระยะเวลาไล่ๆกัน ก็เป็นเรื่องปกติที่จะทำให้เราเกิดความกดดัน ความท้อแท้ และความรู้สึกอยากทิ้งทุกอย่างไปเกิดขึ้นในหัว ซึ่งคำว่าทุกปัญหามีทางแก้ มันอาจจะมีอยู่และไม่มีอยู่จริงสำหรับบางคนครับ เพราะปัญหาของคนแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน วิธีที่จะแก้ปัญหาก็จะแตกต่างกันไป แต่หากตอนนี้ยังไม่เจอทางแก้ปัญหา ผมก็รวบรวมวิธีที่จะทำให้เราค่อยๆ ปรับวิธีคิดต่างๆแทนได้มาฝากครับ เพื่อให้ทุกคนได้จัดการกับสุขภาพจิต และสร้างแรงบันดาลใจในการเดินหน้าต่อไป แล้ว Positive Thinking คืออะไร Positive Thinking ก็คือการคิดเชิงบวกครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่การที่เราต้องมองทุกอย่างโดยเอาข้อดีมาปิดข้อเสียนะครับ แต่เป็นการมองเห็นข้อเสียนั้น แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงอย่างเข้าใจ หรือพยายามมองหามุมดีๆ ที่อาจมีซ่อนอยู่ต่างหาก เพราะเรื่องที่ไม่ราบรื่นต่างๆ มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับที่เราต้องเจอ แต่เมื่อมันเกิดขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละครับ ว่าจะเลือกมองหรือรู้สึกกับมันยังไง และรู้จักเลือกใช้ประโยชน์จากด้านบวกที่แฝงอยู่จากสิ่งนั้นๆแทนมากแค่ไหน ซึ่งโดยปกติแล้วอะครับ ความคิดเชิงลบจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากกว่า เพราะธรรมชาติของคนเราเมื่อเกิดสิ่งผิดพลาด เราก็จะมองหาความบกพร่องมากกว่ามองเห็นข้อดีถูกป่ะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถฝึกการคิดเชิงบวกได้เลยนะครับ งั้นเรามาดูข้อดี ถ้าหากว่าเรามี positive thinking กันดีกว่าครับ การมี positive thinking จะทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นเป็นอย่างมาก และยังเป็นการฝึกทำความเข้าใจ การคิดหาเหตุผล และการยอมรับต่อสิ่งต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่มากกว่าเดิม และเมื่อเรามีสุขภาพจิตที่ดี สุขภาพกายของเราก็จะดีขึ้นตามไปด้วยครับ เพราะว่าจิตจะสั่งการสมองให้สร้างสารเอนโดรฟิน ทำให้ความดันเลือดลดลง และทำให้เรามีภูมิต้านทานที่สูงขึ้น ซึ่งนอกจากนี้ครับ สิ่งเล็กๆที่เรามองข้ามมาตลอด มันอาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหญ่ๆของเราก็ได้ แล้วควรทำยังไงให้มี positive thinking ข้อแรกคือการรู้จักตัวเองทั้งในด้านดีและด้านไม่ดีครับ เพราะก่อนจะมองหาเหตุผลและข้อดีของเรื่องราวทั้งหลาย พื้นฐานเราต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองทั้งในด้านดีและไม่ดีก่อน เมื่อเรายอมรับข้อเสียในตัวเอง มันก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง การได้พัฒนาข้อดีข้อเสีย และก็จะรักตัวเองมากขึ้นด้วยครับ เมื่อรู้จักตัวเองดีแล้ว ต่อไปก็เป็นการยอมรับแล้วก็ทำความเข้าใจในข้อบกพร่องของคนอื่นครับ เพราะข้อเสียของเราเองบางครั้งตัวเราก็ไม่สามารถแก้ไขได้ถูกป่ะครับ คนอื่นรอบตัวเราก็ย่อมมีข้อบกพร่องที่แตกต่างกันออกไปเช่นกัน ซึ่งทั้งหมดล้วนก็ขึ้นอยู่กับการโฟกัสของตัวเราเองว่าจะมองเขาเป็นแบบไหน ทำความเข้าใจตัวตนของเขา แล้วก็มองถึงแง่ดี หรือจะโฟกัสแค่ข้อเสียของเขา แล้วก็ทำลายสุขภาพจิตเราเอง ต่อมาคือการมองสิ่งที่มีอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่จากไปแล้ว อะไรที่ผ่านไปแล้วอะครับ บางอย่างก็เอากลับมาแล้วก็แก้ไขได้ ในขณะที่บางอย่างทำไม่ได้ ซึ่งถ้าเรายังมัวแต่คาดหวังว่าสิ่งนั้นจะกลับมา ก็จะมีแต่ความทุกข์เปล่าๆ ให้เราเปลี่ยนเป็นมองสิ่งที่มีอยู่ดีกว่าครับ ดูว่าในวิกฤตที่เราเจอนี้ มีข้อดีอะไรที่แฝงอยู่บ้างไหม หรือว่าจะใช้ประโยชน์จากสิ่งเล็กๆเหล่านั้นได้ยังไง สุดท้ายครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกเหนื่อยมากไป ก็หาเวลาไปพักสักหน่อยครับ ถ้าคิดว่าวันนี้เรามีเรื่องมากมายที่ทำให้ตัวเองคิดลบ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับ ถ้าเราจะหาเวลาไปพักบ้าง ลองใช้เวลาช่วงสั้นๆออกไปหาอะไรใหม่ๆ ทำกิจกรรมที่ชอบ ออกกำลังกาย ไปต่างจังหวัด เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ชีวิต หรือหาเวลาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกับคนที่มี positive thinking ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีรับพลังบวกเช่นกันครับ แต่ละคนมีวิธีชาร์จพลังบวกที่แตกต่างกันไป อย่างวิธีออกกำลังกายในตอนเช้าก่อนไปทำกิจกรรมอื่นๆ การได้นั่งสมาธิ หาเพลงสบายๆ ฟังเพื่อผ่อนคลาย หรือบางครั้งแค่ตื่นเช้าขึ้นมา แล้วเริ่มต้นวันด้วยการยิ้มพร้อมกับบอกตัวเองหน้ากระจก ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี เรื่องง่ายๆแบบนี้ก็สามารถเพิ่มพลังบวกให้กับเราไปได้ทั้งวันละครับ ซึ่ง positive thinking ไม่ใช่แค่บังคับให้ตัวเองมองในแง่ดีเท่านั้น แต่มันเป็นการยอมรับกับความเป็นจริงของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ เข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้น และจัดการกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วให้ได้ต่างหาก แม้ในช่วงแรกๆอาจจะมีความคิดในแง่ลบหรืออุปสรรคที่เข้ามาท้าทายเราอยู่บ้าง แต่สุดท้ายเราก็จะเรียนรู้ ปรับตัว และมองเห็นข้อดีของสิ่งเหล่านั้นได้ในที่สุดแน่นอนครับ ถ้าคุณเป็นคนทำงานที่กำลังหาข้อมูลดีๆ หรือเทคนิคสำหรับการทำงานอยู่ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องทางต่างๆของ JobThai เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆสำหรับคนทำงานด้วยนะครับ